สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับหน่วยนี้นะคะ ก็คือเรื่องลำดับอนันต์และอนุกรมอนันต์นะคะสำหรับหน่วยนี้นะคะจะมีบางหัวข้อที่นักเรียนได้เรียนในคณิตศาสตร์พื้นฐานไปแล้วนะคะ แต่ว่าครูจะทบทวนให้บ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะนักเรียนเรามาดูความหมายของลำดับค่ะ ความหมายของลำดับนะคะนักเรียนลำดับก็คือฟังก์ชันที่มีโดเมนเป็นเซตของ 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆ จนถึง n หรือมีโดเมนเป็นเซตของจำนวนเต็มบวก พอมาถึงตรงนี้นะคะ นักเรียนต้องทราบนะคะว่าลำดับเนี่ยเขาก็เป็นฟังก์ชันนั่นแหละ แต่เป็นฟังก์ชันที่มีเงื่อนไขของโดเมนก็คือโดเมนจะต้องเป็นเซตของ 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยจนถึง n หรือเป็นเซตของจำนวนเต็มบวกนะคะ ทีนี้ถ้าลำดับนะคะมีโดเมนเป็นเซตของ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไปเรื่อยจนถึง n เมื่อเราทราบ n เนี่ยนะคะ เราจะเรียกลำดับที่มีโดเมนเป็นแบบนี้ว่าลำดับจำกัดค่ะ ลำดับจำกัดนะคะ แล้วเราจะเรียกลำดับนะคะที่มีโดเมนเป็นเซตของจำนวนเต็มบวกนะคะ ที่มีโดเมนเป็นเซตของจำนวนเต็มบวกว่าลำดับอนันต์ค่ะ เน้นย้ำอีกครั้งนะคะนักเรียนลำดับเป็นฟังก์ชันชนิดหนึ่งนั่นแหละนะคะแต่ว่ามีข้อกำหนดของโดเมนก็คือจะต้องเป็นเซตของ 1 2 3 4 5 6 7 ไปเรื่อยๆ จนถึง n และถ้าเราทราบ n ตัวสุดท้ายนะคะลำดับที่มีโดเมนเป็นแบบนี้จะเรียกว่าลำดับจำกัด และถ้ามีโดเมนเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆนะคะ เราจะเรียกลำดับที่มีโดเมนแบบนี้ว่าลำดับอนันต์ค่ะดับแล้วนะคะ เราลองไปดูตัวอย่างนะคะ พิจารณาฟังก์ชัน f ฟังก์ชัน f เนี่ยนะคะเป็นฟังก์ชันที่มีสมาชิกนะคะเป็นเซตของคู่อันดับ 1 3 2 9 3 27 นักเรียนจะพบว่าฟังก์ชันนี้นะคะมีโดเมนเป็น 1 2 แล้วก็ 3 นักเรียนเห็นไหมคะมีโดเมนเป็น 1 2 3 ดังนั้นฟังก์ชันนี้เป็นลำดับค่ะ ฟังก์ชัน g ฟังก์ชัน g นะคะมีสมาชิกเป็นเซตของคู่อันดับ1ลบ1 2ลบ2แล้วก็3ลบ3เมื่อเราไปพิจารณาโดเมนก็จะเป็น 1 2 3 เห็นไหมคะ ดังนั้นฟังก์ชันนี้ก็เป็นลำดับค่ะนะคะ ฟังก์ชันนี้ก็เป็นลำดับนะข้อที่ 3 ฟังก์ชัน h นะคะ มีสมาชิกเป็นเซตของคู่อันดับ 1 3 5 ฟังก์ชันนี้เป็นลำดับไหมคะ ไม่เป็นลำดับนะคะทำไมฟังก์ชันนี้ไม่เป็นลำดับ เพราะโดเมนไม่ได้อยู่ในรูปของ 1 2 3 4 ไปเรื่อยๆจนถึง n หรือจำนวนเต็มบวก ใช่ไหมคะ นักเรียนห้ามสับสนนะคำว่าจำนวนเต็มบวกเนี่ยก็ต้องเป็นจำนวนเต็มบวกที่เรียงอยู่ในรูป 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆนะคะ สรุปอีกครั้งนะคะ การเขียนลำดับก็คือนำ range ค่ะ มาเขียนเรียงต่อกันนะคะนี่ ถ้าเราทราบ n ตัวสุดท้าย ลำดับนี้จะเป็นลำดับจำกัด แต่ถ้าเราไม่ทราบนะคะนี่ยังมีต่อไปอีกเรื่อยๆลำดับนี้จะเป็นลำดับอนันต์ค่ะ ทีนี้เราจะเรียก a1 a2 a3 นะคะว่า พจน์ที่1พจน์ที่2พจน์ที่3และเรียก an นะคะหรือพจน์ที่ n ของลำดับว่าพจน์ทั่วไปของลำดับค่ะ รูปแบบการเขียนลำดับนะคะนักเรียนนอกจากจะนำเรนจ์มาเขียนเรียงต่อกันแล้วนะคะในหัวข้อนี้นะคะครูจะแนะนำทั้งหมด4วิธีนะคะเราไปดูกันค่ะ แบบแรกนะคะนักเรียนก็คือการเขียนแสดงลำดับโดยเขียนแบบแจกแจงพจน์นะคะเราไปดูตัวอย่างสถานการณ์กันค่ะในช่วงวันหยุด4วันนิพาวิ่งออกกำลังกายทุกเช้าโดยเริ่มวันแรกนะคะเขาวิ่งรอบสระน้ำเนี่ย3รอบและทุกๆวันเขาจะวิ่งเพิ่มขึ้นจากวันแรกอีก3รอบนะคะนักเรียนความสัมพันธ์นี้นะคะเป็นฟังก์ชันถ้าครูเขียนนะคะเราจะได้เป็น f เท่ากับเซตของคู่อันดับวันที่1วิ่งได้3รอบวันที่2วิ่งได้6รอบวันที่3วิ่งได้9รอบและวันที่4นะคะวิ่งได้12รอบ ถูกไหมคะ เมื่อพิจารณาความสัมพันธ์นี้นะคะเป็นฟังก์ชันแล้วเป็นฟังก์ชันที่มีโดเมนเป็น1 2 3 4แน่นอนค่ะเราสามารถเขียนเป็นลำดับได้แบบที่1นะคะครูจะให้นักเรียนพิจารณาแบบเขียน แจกแจงพจน์นะคะเราก็นำเรนจ์มาเขียนเลยค่ะก็จะได้เป็น 3, 6, 9, 12 ค่ะ สถานการณ์ที่2นะคะก็คือเขียนจำนวนเต็มตั้งแต่1ถึง200นะคะ ตัวที่1นะคะก็คือ1ตัวที่2ก็คือ2ตัวที่3ก็คือ3ตัวที่4ก็คือ4ไปเรื่อยๆนะคะจนถึงตัวที่200นะคะก็คือ200นักเรียนจะเห็นว่าความสัมพันธ์นี้เป็นฟังก์ชัน g นะคะมีโดเมนเป็น1 2 3 ไปเรื่อยจนถึง200นะคะเป็นฟังก์ชันแล้วเรานำสมาชิกนะคะมาเขียนแบบแจกแจงก็จะเป็น1, 2, 3, จุดจุดจุดไปจนถึง200นะคะถ้ามีสมาชิกเยอะๆนะเราจะใช้คอมมาจุดจุดจุด3จุดนะคะในการเขียนลำดับ สถานการณ์ต่อไปค่ะแบคทีเรียนะคะนักเรียนขยายพันธุ์โดยการแบ่งตัว1เป็น2ตัวในทุกๆ1วินาทีไปเรื่อยถ้าเดิมมีแบคทีเรีย1ตัวเดิมมีแบคทีเรีย1ตัวนะคะเขียนจำนวนแบคทีเรียในวินาทีที่1 2 3 4ไปเรื่อยๆค่ะอันนี้ครูก็จะสามารถเขียนเป็นฟังก์ชันได้ นะคะ ก็คือเดิมเนี่ยมีแบคทีเรีย 1 ตัวนะคะ พอผ่านไป 1 วินาทีก็คือเริ่มวินาทีที่ 1 นะคะ แบคทีเรียก็จะกลายเป็น 2 ตัวใช่ไหมคะ วินาทีที่ 2 เป็น 4 ตัว วินาทีที่ 3 เป็น 8 ตัว ไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ เป็นฟังก์ชันอีกแล้ว เพราะว่าโดเมนเป็น 1 2 3 นะคะ ดังนั้นเราก็นำ range ของเขาคือ 2 4 8 จริงๆ เขียนต่อได้ 16 ไปเรื่อยๆ เนี่ย มาเขียนเป็นลำดับได้ดังนี้ค่ะ นี่คือการเขียนลำดับแบบแจกแจงพจน์ เขียนลำดับแบบที่2นะคะ นักเรียนก็คือการเขียนแสดงลำดับโดยเขียนพจน์ทั่วไปของลำดับนะคะ ยกตัวอย่างสถานการณ์เดิมนะคะ เมื่อกี้เราเห็นแล้วว่า ข้อนี้นะคะ วิภาวิ่ง 4 วันเนี่ยนะคะ เราสามารถเขียนลำดับได้เป็น 3, 6, 9, 12 ใช่ไหมคะที่จะเขียนเป็นลำดับนะคะ ให้อยู่ในรูปพจน์ทั่วไปได้เป็น an เท่ากับ 3 n ใช่ไหมคะ เมื่อ n นะคะ เป็นสมาชิกของ 1 2 3 4 ถ้าเป็นลำดับจำกัดนะคะ นักเรียนเวลาที่เราเขียนพจน์ทั่วไปเนี่ย เราจะต้องเขียน n กำกับด้วยนะคะ คือเขียนโดเมนกำกับด้วยนะคะจำนวนเต็มตั้งแต่ 1 ถึง 200 นะคะ ข้อนี้นะคะเราสามารถเขียนพจน์ทั่วไปได้เป็น an มีค่าเท่ากับ n เมื่อ n เป็นสมาชิกของ 1 2 3 4 ไปเรื่อยๆ จนถึง 200 นั่นเองค่ะ แบคทีเรียขยายตัวนะคะ เราเขียนลำดับเป็น 2, 4, 8, 16 ใช่ไหมคะ ดังนั้นครูสามารถเขียน an ได้เป็น an เท่ากับ 2 กำลัง n นะคะ เมื่อ n เท่ากับ 1 ได้ 2 เมื่อ n เท่ากับ 2 ได้ 4 เมื่อ n เท่ากับ 3 ได้ 8 นะคะ และขอบเขตของ n นะคะ นักเรียนก็คือจำนวนนับหรือว่าจำนวนเต็มบวกนั่นเองสำหรับลำดับอนันต์นะคะ เราอาจจะไม่ต้องเขียนขอบเขตของ n ก็ได้นะคะ ในลำดับใดๆ ถ้าเขาไม่เขียนขอบเขตของ n นั่นคือลำดับอนันต์นะคะ ต่อไปค่ะก็คือการเขียนแสดงลำดับโดยใช้ความสัมพันธ์เวียนเกิดนะคะ เป็นการกำหนดพจน์เริ่มต้นจำนวนหนึ่งนะคะ พร้อมด้วยสูตรการหาของพจน์ถัดไปจากพจน์ก่อนหน้านะคะ เราจะเรียกการเขียนแบบนี้นะคะว่าการนิยามโดยใช้ความสัมพันธ์เวียนเกิดนะคะยกตัวอย่างเช่นข้อนี้เขากำหนดลำดับ an นะคะ ซึ่ง a 1เท่ากับ 3 เห็นไหมคะกำหนดพจน์เริ่มต้น และกำหนดสูตรของพจน์ถัดไปนะคะ ก็คือ an เท่ากับ1ส่วน3คูณ a n ลบ1เมื่อ n มากกว่าเท่ากับ 2 จงหา 5 พจน์แรกนะคะพจน์ที่ 1 นะคะก็คือ 3 จุดกำหนด พจน์ที่ 2 นะคะ เราจะใช้สูตรนี้นะคะ ซึ่งพจน์ที่ 2 ก็คือเศษ1ส่วน3คูณ an ลบ1 n เท่ากับ2 2ลบ1ก็จะเป็น a 1นั่นเองนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ1ส่วน3คูณ3ดังนั้น a 2เท่ากับ1ดัง a 3มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน3คูณกับ a 2เศษ1ส่วน3คูณ1นะคะก็ได้เศษ1ส่วน3 a 4มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน3คูณ a 3นั่นคือเศษ1ส่วน3คูณเศษ1ส่วน3มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน9 a 5นะคะเท่ากับเศษ1ส่วน3คูณ a 4ซึ่งเท่ากับเศษ1ส่วน3คูณเศษ1ส่วน9นะคะได้เศษ1ส่วน27ดังนั้นข้อนี้เขาบอกว่าจงเขียน5พจน์แรกนะคะจงเขียน5พจน์แรกของลำดับนี้ก็เป็น3 1 1ส่วน3 1ส่วน9 1ส่วน27นั่นเองค่ะ แบบที่4นะคะก็คือการเขียนแสดงลำดับโดยการบอกเงื่อนไขหรือสมบัติของพจน์ของลำดับนะคะในกรณีนี้นะคะเราจะใช้สำหรับ ลำดับที่เราไม่ทราบสูตรทั่วไป ไม่ทราบความสัมพันธ์เวียนเกิดนะคะเราจะต้องบอกเงื่อนไข อย่างเช่น an เป็นจำนวนเฉพาะตัวที่ n คือจำนวนเฉพาะตัวที่1คือ2จำนวนเฉพาะตัวที่2คือ3จำนวนเฉพาะตัวที่3คือ5จำนวนเฉพาะตัวที่4คือ7แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ตัวอย่างที่2นะคะ bn เป็นทศนิยมตำแหน่งที่ n ของพายนักเรียนทราบอยู่แล้วว่าพายเนี่ยนะคะคือจำนวนอตรรกยะนะคะ 3.1415926 จุดๆไปเรื่อยๆลำดับนี้นะคะเขาบอกให้หนูเขียนทศนิยมตำแหน่งที่ n ของพายนั่นคือทศนิยมตำแหน่งที่1เป็น1ตำแหน่งที่2เป็น4ตำแหน่งที่3เป็น1ตำแหน่งที่4เป็น5ไหมคะแล้วก็ไปเรื่อยๆลำดับลักษณะนี้เราไม่สามารถที่จะหารูปทั่วไปหรือเราไม่สามารถที่จะหาสูตรหรือความสัมพันธ์เวียนเกิดได้เราก็บอกไปเลยค่ะว่าเป็นลำดับ ของทศนิยมตำแหน่งที่ n ของพายแบบนี้นะคะนี่คือการเขียนลำดับทั้ง4แบบ แบบฝึกหัดที่1นะคะจะเป็นแบบฝึกหัดที่ทบทวนให้นักเรียนลองไปทำดูนะคะเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างบางข้อให้นะคะเช่นข้อที่1นะคะ1 2 3 4นะคะ an ก็คืออะไร an ก็คือ n ถูกไหมคะ ข้อที่2พจน์ที่1เป็น2พจน์ที่2เป็น3พจน์ที่3เป็น4พจน์ที่4เป็น5นักเรียนจะเห็นว่าข้อนี้นะคะ an ก็คือ n บวก1นั่นเองนะคะ ไปดูข้ออื่นๆอีกนะคะข้อ7แล้วกันนะคะข้อ7เด็กๆลองดู1ยกกำลัง2 2ยกกำลัง2 3ยกกำลัง2เห็นไหมคะพจน์ที่1เป็น1กำลัง2พจน์ที่2เป็น2กำลัง2พจน์ที่3เป็น3กำลัง2พจน์ที่4เป็น4กำลัง2ดังนั้นพจน์ที่ n ก็จะต้องเป็น n กำลัง2นั่นเองค่ะ ดูข้อ11นะคะ ข้อ11นักเรียนจะเห็นว่าพจน์ที่1เป็น1คูณ2พจน์ที่2เป็น2คูณ3พจน์ที่3เป็น3คูณ4พจน์ที่4เป็น4คูณ5ดังนั้นข้อนี้นะคะ เราจะแยกดูจำนวนที่ครูไฮไลท์สีเหลืองเนี่ยเห็นไหมพจน์ที่1เป็น1พจน์ที่2เป็น2พจน์ที่3เป็น3พจน์ที่4เป็น4ดังนั้นตัวที่ครูไฮไลท์สีเหลืองก็จะเป็น n คูณกับตัวที่ครูไฮไลท์เป็นสีชมพูนะคะพจน์ที่1เป็น2พจน์ที่2เป็น3พจน์ที่3เป็น4พจน์ที่4เป็น5นั่นก็คือ n บวก1ดังนั้นพจน์ทั่วไปก็จะเป็น n คูณ n บวก1นั่นเองค่ะ เรามาดูข้อที่13กับข้อที่14กันนะคะนักเรียนจะเห็นว่าลำดับนี้เป็นลำดับสลับ ลำดับสลับคือเห็นไหมคะบวกลบบวกลบหรือลบบวกลบบวก ลำดับลักษณะนี้นะคะเราจะคูณด้วยตัวกำกับเครื่องหมายนะคะครูจะให้นักเรียน พิจารณานะคะ ลำดับ ต่อไปนี้นะคะ ลำดับแรกนะคะก็คือ1ลบ1 1ลบ1นักเรียนจะเห็นว่าลำดับนี้นะคะมีพจน์ทั่วไปก็คือลบ1ยกกำลัง n บวก1ถูกไหมคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้า n เป็น1 1บวก1ก็เป็น2ลบ1ยกกำลัง2เห็นไหมคะเป็น1 n เป็น2เลขชี้กำลังเป็น3ลบ1ยกกำลัง3เป็นลบ1 n เป็น3 3บวก1เป็น4ลบ1ยกกำลัง4เห็นไหมคะเป็น1นะคะ และอีกลำดับหนึ่งที่ครูจะให้หนูพิจารณาก็คือลบ1 1ลบ1 1ไปเรื่อยๆนะคะลำดับนี้พจน์ทั่วไปก็คือ an เท่ากับลบ1ยกกำลัง n นั่นเองเห็นไหมคะถ้าเราแทนค่า n เท่ากับ1 1ลบ1ยกกำลัง1ได้ลบ1 n ด้วย2ลบ1ยกกำลัง2เป็น1 n ด้วย3ลบ1ยกกำลัง3เป็นลบ1ก็จะเป็นลำดับนี้นะคะดังนั้นเนี่ยนะคะนักเรียนเวลาที่เราเจอลำดับที่เป็นสลับบวกลบบวกเนี่ยเราจะเอาลำดับนี้นะคะเข้าไปคูณนะคะเพื่อเป็นตัวกำกับเครื่องหมายเป็นลบบวกลบบวกลบหรือ บวกลบบวกลบบวกนะคะทีนี้ไปดูโจทย์กันค่ะ อย่างเช่นข้อที่13เด็กๆดูนะ ข้อที่13เนี่ย เครื่องหมายเป็นบวกลบบวกลบบวกดังนั้นตัวกำกับเครื่องหมายก็จะเป็นลบ1ยกกำลัง n บวก1นะคะ แล้วไปดูเฉพาะตัวเลขนะคะที่เป็น1 2 3 4นะคะ ลำดับ1 2 3 4ก็คือ n นั่นเอง an ก็เลยเป็นลบ1ยกกำลัง n บวก1คูณ n ค่ะ ข้อที่ 14 เฉพาะเครื่องหมายเป็นลบ บวก ลบ บวก ดังนั้น ลำดับที่จะกำกับเครื่องหมายก็คือลบ1ยกกำลัง n ส่วนตัวเลขที่นำมาคูณคือ 1 2 3 4 ก็คือ n นั่นเองนะคะ ไปดูต่อซิ ข้อที่ 15 ก็ได้ค่ะ ข้อที่ 15 นี่คือเวลาเราพิจารณาเราต้องหาความสัมพันธ์ให้ได้ นี่คือ1ส่วน1พจน์ที่2เป็น1ส่วน2พจน์ที่3เป็น1ส่วน3ดังนั้นพจน์ที่ n นะคะ ก็จะเป็น1ส่วน n แต่ข้อนี้นะคะไม่มีจุด3จุด ถ้าไม่มีจุด3จุดปุ๊บเป็นลำดับจำกัด n เป็นสมาชิกของ 1 2 3 นั่นเองนะคะ ข้อที่ 21 เนี่ยนักเรียนจะเห็นว่า a 1มีค่าเท่ากับ 1 a 2มีค่าเท่ากับ 3 3เนี่ยคือ1บวก2 a 3มีค่าเท่ากับ 6 6 ก็คือ1บวก2บวก3เห็นไหมคะนักเรียนเริ่มเห็นหรือยัง a 4ก็คือ 10 10 ก็คือ1บวก2บวก3แล้วก็บวก4ดังนั้น an ก็จะมีค่าเท่ากับ1บวก2บวก3บวก ไปเรื่อยๆจนถึงบวก n นั่นเอง ข้อ 21 an เป็น1บวก2บวก3บวกจุดจุดจุดจนถึงบวก n นั่นเองค่ะ ข้อ 23 นะคะ a 1เป็น 9 นะคะนักเรียน a 2เป็น 99 a 3เป็น 999 a 4เป็น 9,999 นะคะ ดังนั้น a 1เนี่ยก็คือ 10ลบ1 a 2ก็คือ 99 คือ 100ลบ1ก็คือ 10กำลัง2ลบ1 a 3เนี่ยคือ 999 ก็คือ 1,000ลบ1 10กำลัง3ลบ1เรียนพอจะเห็นแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้น an ก็เลยเป็น 10 ยกกำลัง n ลบ1ค่ะ เวลาเราเขียนรูปทั่วไปค่ะ มีวิธีเดียวเนี่ยเราจะต้องหาแบบรูปก็คือความสัมพันธ์ระหว่างพจน์ให้เจอนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างเรนจ์ของลำดับนะคะ กับความสัมพันธ์ของโดเมนก็คือ 1 2 3 4เนี่ยให้เจอนะคะ ดังนั้นข้อ 23 ก็จะตอบเป็น an เท่ากับ 10 ยกกำลัง n ลบ1ค่ะ ถ้านักเรียนได้ข้อ 23 นะคะ เราก็จะได้ข้อ 24 ด้วยเลย เพราะว่าข้อ 24 เนี้ยนะคะ มีความคล้ายคลึงเห็นไหมคะ 1 11 100 11 1111 นะคะ เขาก็คือ ข้อ 23 แล้วก็หารด้วยอะไรนั่นเอง หารด้วย 9 นั่นเองค่ะ จบเลยเห็นไหมคะ ดังนั้นเด็กก็จะทำข้อ 25 ได้นะคะ ทีนี้เราไปดูข้อ 28 กันค่ะ ข้อ 28 1 2 1 2 ลำดับนี้นะคะ นักเรียนสามารถแยกเขียนได้เลยนะคะ เป็น an เท่ากับ 1 นะคะ เมื่อ n เป็นสมาชิกของ จำนวนคี่บวกนะคะ และ an เท่ากับ 2 เมื่อ n เป็นสมาชิกของ จำนวนคู่บวกนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ